สวัสดีครับมามาครับมาครับสวัสดีรอบค่ำอีกหนึ่งรอบนะครับผม อ่าวันนี้สวัสดีเป็น ลำที่ห้านะฮะวันนี้ลำที่ห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับแตะพื้นเรียบร้อยยีราฟแคระนะครับยางสองห้า ห้าสิบสิบแปด กับ Te37 งานหยอดแดงนะครับงานเลเซอร์หยอดแดง นะครับลำนี้ใสๆคุณลูกค้าจาก อยุธยานะครับ มาใช้บริการกันนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยที่เอ่ออยู่รอกันเพราะวันนี้ หลายคันนิดนึงนะครับผมนะฮะ โอเคลำนี้ก็เอ่อทั้งล้อแม็กทั้งยางนะครับผมแล้วก็พร้อมกับอุด อี จี อาร์ เรียบร้อยนะครับ นะฮะเพื่อความสะอาดนะครับของเครื่องยนต์นะครับ อุด อี จี อาร์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูกันใกล้ๆนะฮะ ลำนี้ใช้สเต็ปสองห้า ห้าสิบ สิบแปดยางยีราฟแคระนะครับหนากำลังดีนะครับหนากำลังดี ตกหลุมขึ้นลูกระนาดอ่ารูดได้สบายนะครับขับในที่คุขะคุขะก็รูดได้สบายนะครับแต่อย่าไปเจอหลุมใหญ่ๆนะอ่าขอบคุณครับพี่วันขอบคุณพี่วันอ่าพี่วันบอก เอฟ ซี น่านนะครับลำนี้มาเป็น ที อี หยอดแดงนะครับหยอดแดงเลเซอร์ที่ก้านนะครับแล้วก็คุณลูกค้าขอเบิกในส่วนของฝาปิดดุมเพิ่มนะครับเป็นสีน้ำเงินสดใสแวววาวนะครับตัดกับฝาปั๊มเบรกสีเหลืองนะครับน็อตล้อเป็นสีดำเรียบร้อยปลอกกันสั่นด้านในนะครับถ่วงใส่เรียบร้อยนะลำนี้ ล้นแบบนี้นะเองล้นแบบนี้นั่นเอง นะครับแม่แขกอ่าแขกรับเชิญผมนอนสบายเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แม่เสร็จเรียบร้อย มาดูล้อหลังกันล้อหลัง อ่าหลบ นี่ฮะล้อหลังแบบนี้เลยนะ ฝาปิดดุมเป็นฝาแบบตบจากด้านหลังนะครับไม่ต้องกลัวหลุดหายเวลาไปใช้งานจริง นะครับผม นะฝาตัวนี้จะใช้ ล้อบังคับล็อกนะครับ ขอบคุณพี่วิชัยครับ เอฟ ซี สมุทรปราการ เอฟ ซี ผมหลายๆจังหวัดขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลย นี่ครับป้ายแดง มาเลย วันนี้ออกจากโชว์รูมมาตอนอ่าบ่ายๆนะครับ วิ่งยังไม่ถึงเอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สักแปดสิบกิโลได้ไหมอ่าประมาณนั้นนะครับผม นี่ฮะใสๆแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหล่อกันหน่อยอ่าพี่ณรงค์วิทย์บอก เอฟ ซี อุบลธานีขอบคุณมากเลยครับ นะเมื่อกี้นี้ก็มีคุณลูกค้าจากจังหวัดอุบลเหมือนกันที่มา มาใช้บริการนะครับขอบคุณมากเลย นะครับ เสร็จเรียบร้อย อ่า จุ๊บ <laughs> นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่าลำนี้ช่างก็แทบจะคานกันแล้ววันนี้นะครับ นะวันนี้ก็บริการครับนะเพื่อเอ่อพี่ๆนะๆจะได้ กลับบ้านนะฮะเอาไปหล่อๆกันนะฮะท่อแต่งท่อแต่งแบบไหนครับคุณพี่ณรงค์วิทย์เอาท่อแต่งแบบไหนดีครับ อ่ามีหน้าเพลา มีออกที่เดิมแล้วก็มี ปลายได้สีนะครับปลายได้สีก็จะมีสามราคานะครับ อ่าสองพันห้า สามพันห้า สี่พันห้านะครับผม อยากลั่นๆหน่อยก็หน้าเพลานะครับ อยากเอ่อ เดิมๆสเต็ปเดิมๆนะ standard ก็ออกที่เดิมนะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย บาทหรือจะเอาปลายได้สี ปลายได้สีเป็นปลายสีลุ้งนะครับไทเทเนียมก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยลำนี้ มา ขอบคุณทุกท่านนะฮะใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกเดียวอีกนิดเดียวจะเป็น เทศกาลปีใหม่นะครับยังไงก็เตรียมความพร้อมก่อนเดินทางนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องแต่งหล่อกัน นะครับผมวันนี้มาจากหลายๆจังหวัดเลยมาใช้บริการกันนะครับก็มีทั้ง Ford มีทั้ง Navara นะครับมีทั้ง All New มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ไปได้สี สี่พันห้าร้อย บาทครับพี่ณรงค์วิทย์นะฮะ นะฮะบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับผมถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่หล่อๆแบบนี้เลย โอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะไงฝากแชร์ฝากไลค์ผมด้วยอ่ะมาดูด้านขวาก่อนว่าล้นแค่ไหน นะฮะรถตัวเตี้ยก็จะเป็นสเต็ปนี้นะครับล้นประมาณนี้ นะครับเข้าด่านได้สบายๆนะครับผม โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับวันนี้พรุ่งนี้น่าจะ คับคั่งนะฮะไปด้วยรถลานะครับบนท้องถนนยังไงก็ใจเย็นๆกันนะครับ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะฮะคนที่คุณรักรอคุณอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอจบไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนี่มาดูนี่นี่แดงแดงแดงกับน้ำเงินนี่อย่างก็ เอ่อเวทีมวยอ้อมน้อยเลยนะฮะแดงกับน้ำเงินเนี่ย <laughs> ขำๆนะ โอเคจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะสวัสดีครับขอให้มีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ